แปรงฟันอย่างน้อยต้องแปรงวันละ2 ครั้ง คราวนี้เราจะแปรงตอนก่อนตื่นนอนนะคะ
ทานกับข้าวก็ทานอาหารที่สุกๆนะคะ ไม่ทานให้ดิบ ทอดไข่ก็ต้องทอดให้สุก ผัดผักก็ผัดผักให้สุกค่ะ งั้นเรามากินข้าวกันนะคะ ไม่ให้อีก
สุขบัญญัตินะคะก็คือการงดดื่มสุราเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ สารเสพติดทุกชนิดค่ะ ที่ตู้เย็นของห้องเรานะคะ ก็ทำตามค่ะ ก็จะไม่มีเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดค่ะ ก็จะมีนมเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย มันมีน้ำเปล่า มีน้ำอ้อยค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
ที่ดีมากเลยอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แดง
วิชานี้จึงได้บีบวกมาเลยแต่เราได้
บีบวก
ฉัน
บรรลุเลยได้นี่อ่านอันนี้
ฉันได้บีนะจ๊ะ
นี่ยังไงใจขอป่าบ่เย
เบิ่งฉันสิบรรลุเลยได้ฉันอ่านบ่คือโมได้ฉันอ่ะ
ปรัชญาของเธอมันของเธอ
อันนี้ที่โลกแมนอันเก่า
โอ้ฉันเน้นไป
ดูอันนี้ยังไม่จบดิแต่เป็นชื่อรวมกฎหมายการศึกษาและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา
กฎหมาย
เตรียมสอบคัดเลือกเข้าในตำแหน่งครูผู้ช่วยและผู้บริหารสถาน
อ๋อเธอสิบ่บรรลุ
บ่ผู้ช่วยก่อนสอบไปนี่ก่อนสอบผู้ช่วยก่อนอยากใส่สีข้างข้างใส่สี ดีมากเลยอ๋อหนังสือของไฮเอ็ดมันจะไม่มีเฉลยไอ้นั่นไหม เออมีไปเอ็ดนนเกินไปละ
เนี่ยค่ะแค่อ่านบ่ออกจะภาษาของภาษาคอมอ่านให้ฟังแน่ผู้ใดอ่านออก
เอาไปแพ้อ่านกันนะ
โอ้ยแต่อาจารย์สอนก็ยังไม่รู้เรื่องหยังอยู่จะเว้าอีหยังดอก
นั่นล่ะเนี้ยอาจารย์สอนมาหัวคือฉัน
เบิ่งสระที่ละโอ้ยบ่แม่นอยู่นี่บ่บ่อยโอ้ยมัน
เอาอันนี้ว่าอย่างนี้ภาษาอังกฤษไม่เกี่ยวกัน
เออ มันตีใส่กันละละ
เอาอ่านมันกัน
เอาอ่านมันกันนะ
ไหนยีน
ยีนบอกคำมันสิบอก
เอามันแม่นอยู่อ่ะนี่
แม่นนี่สิ
เจ๊
เดี๋ยวคำอ่านมันสิล่ะ
นี่กดไปหาที่สอง
ยีน
เออ
เรียกเมื่อถาม เมื่อใช้คำว่าถาม
นี่จะถาม
นี่เดเออนี่
อันนี้
ถาม
สวน
สวน
ความแก่มันด้วย
มึงอ่านผิดค่ะ
โอ้ ก็อ่านตามคำมันแปลมาแหม่
แม่นบ่มึงอ่านว่าจังไดเดี๋ยวนี้
เจ๊ เอามันก็ถืออยู่ด้วยล่ะ
บ่
แม่ดิ
กูขอโทษกูขอโทษ
อีหยังบาดนี้คำนี้
โอ้สิบาตายท่านอาจารย์สอนไม่ดีกับอะไรเด้
อาจารย์สอบอาชีพสิหอดนี่ล่ะตายตายโลด ตาย
อ่านคนสุดท้าย
โอ้ยอาจารย์อ่านตามเลยที
เอาไว้วางสั่นกู เดา กูที่หกวางสั่น
บ่อยๆจะดีที่สุด อย่าหยุดเหยียดแข้งเหยียดขาขี้เกียจบ่อยๆอาจทำให้เรา เฉื่อยชา งั้นมาขยับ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  บันไดขึ้นไปอย่าท้อ ไม่ใช่รอใช้ลิฟต์อย่างเดียว มาออกกำลังลุกนั่งสักเดียว ให้จากซีดเซียวเปลี่ยนเป็นปราดเปรียว นั่งอยู่เเฉยเฉยยกมือยกไม้ก็ดี ออกแรงหน่อยสิ ขอเชิญมาขยับกัน ขยับบ่อยๆจะดีที่สุด อย่าหยุดเหยียดแข้งเหยียดขาขี้เกียจบ่อยๆอาจทำให้เรา เฉยชา
ตัวจริงที่ทุกคนยอมรับ
ถ้าสายไม่แน่น มันจะมีสัญญาณนะเวลาเล่นเนี่ยก็เราต้องเอานิ้วกดให้เขาแน่น อันนี้คอร์ด G คอร์ด G
เสียงรอสายแบบ
นิ้วชี้อยู่ที่ เฟสที่สองสายที่ห้า
ว่าให้รอ
นิ้วกลางอยู่เฟสที่สามสายที่หก
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
แล้วนิ้วนาง สามสายที่
Oh yeah ท่าน
แล้วก็
กำลัง เข้าสู่บริการรับฝา
อันนี้ให้เล่นคอร์ดนี้มันจะเป็นคอร์ด เขาเรียกว่าคอร์ดต่อเนื่องก็คือว่า
ก หัวใจ
ก็คือเหมือนแบบเล่นอย่างนี้
ลง
ต้องแบบยกเฟสหน้าเฟสหลัง
ทะเบียนฝากไว้
เห็นไหมคะ
ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ก็ แล้วก็เล่นต้องมีจังหวะว่า ยก
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
อ้าว
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจ
คอร์ด
ของเธอ
จำเสร็จจำ
แลกเบอร์โทร
นิ้วชี้ นิ้วชี้แผ่นซ้าย
ใจคงขาดวิว หากเธอโดนเสียวเพราะมีมือดีโชว์ไป
อ่านตามนี้ก็ได้
รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไหร
เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า
เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนละดี
ในช่องนี้เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ห้าหกเจ็ดแปดเกิดอันนี้ สายหนึ่งสองสามสี่ห้า
เบอร์โทร อื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบ ว่าให้รอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเขานำขึ้นมาแบบนี้
แต่
นับขึ้นมามันจะ
เหรอ
เบอร์นี้จะได้ยิน
เป็นสายเล็กๆขึ้น
เสียง
ขออะไรคะ
จะปลูกต้นไม้หรือจะแยกขยะหรือจะนำของไม่ใช้รีไซเคิลหรือจะใช้หลักของ 5R มาช่วยกัน ใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อโลกสดใสเพื่อเป็นเหมือนเดิมเมื่อทุกทุกวัน มีแค่เราเท่านั้นที่จะช่วยกัน เพื่อวันที่สวยงามของเรา